เอเสเคียวโอบาดีฮาบากุุชื่อเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกันพวกเขาคือผู้เผยพระชนะสามใน15คนที่ผลงานเขียนของเขาเหล่านี้ถูกรวมอยู่ในพระคัมภีร์ถ้าเคยลองอ่านพระธรรมหมวดผู้เผยพระชนะเราก็มักจะงงสับสนกับบทกวีเนื้อหาเข้มขน้นและการใช้ภาษาภาพพจน์ที่ดูแปลกประหลาดแต่พระธรรมเหล่านี้สําคัญอย่างยิ่งหากเราจะเข้าใจเรื่องราวโดยรวมของพระคัมภีร์ให้เรามาคุยถึงวิธีการอ่านพระธรรมหมวดผู้เผยพระชนะกัน เมื่อได้ยินคําว่าผู้เผยพระวจนะหรือผู้พยากรณ์ผมก็นึกถึงหมอดูคนที่ทําลายอนาคตนั่นคือความหมายของคําว่าผู้พยากรณ์หรือผู้เผยพระวจนะในหลาย,ลายวัฒนธรรมแต่ไม่ใช่ความหมายในพระคัมภีร์บางครั้งผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์อาจจะพูดเกี่ยวกับอนาคตแต่พวกเขาก็เป็นมากกว่าแค่หมอดูแลผมควรเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดีพวกเขาคือชาวอิสราเอลที่ได้มีประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระเจ้ายัางเต็มขนาด และจากนั้นก็ถูกแต่งตั้งให้ออกไปเป็นผู้ที่พูดแทนพระเจ้าเหมือนกับเป็นตัวแทนใช่แล้วและสิ่งที่พวกเขาสนใจมากที่สุดคือความเป็นหุ้นส่วนการระหว่างพระเจ้าและอิสราเอลความเป็นหุ้นส่วนพระเจ้าช่วยเหลือชาวอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์และเชิญชวนให้พวกเขาเป็นชนชาติแห่งความยุติธรรมและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งจะเป็นตัวแทนถึงลักษณะข,ของพระเจ้าต่อบรรดาประชาชาติดังนั้นแล้วการเป็นหุ้นส่วนนี้จึงเรียกร้องให้อิสราเอลต้องวางใจและจงรักพักดีต่อพระเจ้าของตนเพียงผู้เดียว ในพระคัมภีร์การเป็นหุ้นส่วนนี้เรียกว่าพันธสัญญาแต่เหล่าผู้นำทั้งโปรหิตและกษัตริย์กระนชาชาวอิสราเอลให้หลงไปพวกเขาละเมิดพันธสัญญานี่คือจุดที่ผู้เผยพระวจนะเข้ามาในเรื่องก็เพื่อย้าเตือนอิสราเอลถึงบทบาทหน้าที่ของตนในการเป็นหุ้นส่วนนี้เหล่าผู้เผยพระวจนะทําสิ่งนี้ผ่านทาง3วิธีการวิธีแรกพวกเขากล่าวโทษอิสราเอลอยู่เสมอโทษฐานที่ละเมิดข้อตกลงตามพันธสัญญาเนื้อหาคํากล่าวโทษมักเป็นเรื่องการกล่าวไหวรูปเคารพการเป็นพันธมิตรกับชนชาติอื่น ซึ่งรวมถึงเทพของชนชาติเหล่านั้นด้วยและการยอมให้เกิดความอายุิธรรมกับคนยากจนอ๋อก็เหมือนกับเป็นทนายของพันธสัญญาใช่แล้วและวิธีที่สองคือเหล่าผู้เผยพระชนะจะเรียกชาวอิสราเอลให้กลับใจซึ่งแปลง่ายๆได้ว่าหันหลังกลับพวกเขากล่าวถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่พร้อมยกโทษชาวอิสราเอลหากคนเหล่านี้สารภาพบาปและเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนแต่อิสราเอลรวมทั้งพวกผู้นำก็ไม่เคยเปลี่ยนจากเหตุการณ์ที่แย่ ก็เลยกลายเป็นเลวร้ายและนั่นนําเราไปสู่วิธีที่3ซึ่งเราผู้เผยพระวจนะใช้เพื่อเน้นพันธสัญญานี้เพื่อเขาประกาศถึงผลลัพธ์จากการละเมิดพันธสัญญาพวกเขาเรียกผลลัพธ์นี้ว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ใช่วันอวสานนิมิตเรื่องวันสิ้นโลกทำนองนั้นส่วนใหญ่แล้วผู้เผยพระวจนะเน้นเรื่องวิธีการที่พระเจ้านําความนิธรรมมาเหนือความเสื่อมทรามของอิสราเอลและเหนือชนชาติโหดร้ายที่อยู่รายล้อมพวกเขา วิธีที่ผู้เผยพระชนะบรรยายเหตุการณ์ต่างๆนั้นมักจะเป็นการใช้ภาษาภาพพจน์ระดับจักรวาลภาพพจน์ระดับจักรวาลเหรอใช่แล้วอย่างเช่นเยเรมีเขาบรรยายถึงการพระถินไปยังบาบิโลนของอิสราเอลว่าเป็นการย้อนสอนการสงสร้างแผ่นดินสูญสลายสู่ความวุ่นวายไร้ระเบียบไร้ความสว่างไร้สัตว์หรือผู้คนหรืออิสยาที่บรรยายถึงการลม้มลงของบาบิโลนว่าเป็นการแตกดับของจักรวาลดวงดาวตกลงจากฟ้าดวงอาทิตย์มืดไป สำหรับผู้เผยพระวจนะแล้ววันที่พระเจ้าทํากิจในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เพื่อน,นําความยุติธรรมมานั้นเรียกว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าแปลว่าผู้เผยพระวจนะไม่ได้พูดถึงเรื่องวันสิ้นโลกนั้นเหรอช้าก่อนพวกเขาทาําหลายเรื่องพร้อมกันภาพพจน์ระดับจักรวาลแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์สาคัญในยุคสมัยของพวกเขานี้อยู่ส่วนใดในเรื่องราวแห่งภารกิจของพระเจ้าโดยภารกิจนี้คือการขจัดความเสื่อมทรามและชนชาติโหดร้ายให้สิ้นไป ผู้เผยเพระวจนะสนใจทั้งปัจจุบันและอนาคตภาพพจน์ระดับจัก,กรวาลน,นี้ช่วยให้พวกเขากล่าวถึงทั้งสองช่วงเวลาได้พร้อมๆกันเข้าใจแล้วแปลว่าไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในสมัยใดก็ตามวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะเป็นข่าวร้ายหากเราเป็นส่วนหนึ่งของบาบิโลนแต่เป็นข่าวดีสําหรับคนที่รอคอยอาณาจักรของพระเจ้าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้ชี้ถึงการกลับจากการพระถิ่นมายังเยรูซาเล็มและก็เป็นอีกครั้งที่ผู้เผยเพระวจนะใช้ภาพบทกวีระดับจัก,กรวาลเพื่อบรรยายเรื่องนี้ พวกเขาเห็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นเหมือนสวนเอเดนที่มวลมนุษยชาติดำเนินชีวิตอย่างเปี่ยมสันติสุขต่อกันและกันและต่อสัตว์ทั้งหลายนอกจากนั้นยังมีกษัตริย์เมสยาที่จะมารื้อฟื้นอาณาจักรของพระเจ้าในการทรงสร้างใหม่สุดยอดมากแปลว่าน,นี่คือแนวคิดหลักสามประการในพระธรรมหมวดผู้เผยพระชนะผู้เผยพระชนะเหล่านี้ต้องเป็นผู้ที่พูดได้อย่างทรงพลังและหวานล้อมเก่งแน่ๆที่จริงบางคนก็เป็นอย่างนั้นแต่อีกหลายหลคนก็อยู่กับคนชายขอบ พวกเขามักจะทำตัวแปลกๆในที่สาธารณะเพื่อสื่อความหมายเชิงสัญลักษณ์บางอย่างตัวอย่างเช่นเอเซเคียลที่นอนบนดินและสร้างเมืองเยรูซาเล็มจำลองซึ่งกำลังโดนบาบิโลนโจมตีหรือในตอนที่อิสยาเดินเปลือยกายไปทั่วเป็นเวลาสปีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงความอับอายจากการพลัดถิน่นแล้วผู้คนสนใจพวกเขาไหมก็ไม่เท่าไหร่นะเรื่องราวในพระธรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเหล่าผู้เผยพระชนะเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยที่โดยมากมักจะถูกผู้นำอิสราเอลดูถูก และงานเขียนของพวกเขาก็มีลักษณะเป็นวรรณกรรมเชิงต่อต้านผู้คนส่วนใหญ่เมินเฉยพวกเขาจนกระทั่งคาเตือนของพวกเขาเป็นจริงในช่วงการพระถินไปบาบิโลนหลังจากนั้นผู้คนจึงเริ่มสนใจคำพูดของพวกเขาอย่างจริงจังใช่แล้วงานเขียนของผู้เผยพระชนะยุคแรกเหล่านี้ได้ถูกส่งต่อให้ผู้เผยพระชนะนิรน,นามยุคหลังซึ่งศึกษาข้อความเหล่านี้อย่างเจาะลึก ผู้เผยพระวจนะยุคหลังนี้เองคือผู้เรียบเรียงพระคัมภีรฮิบรูอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบันนี้รวมทั้งพระธรรมหมวดผู้เผยพระวจนะโอเคพระธรรมหมวดผู้เผยพระวจนะมีทั้งหมด15เล่ม3ามเล่มใหญ่ได้แก่อิสยาเยเรมีและเอเสเคียวจากนั้นก็มีชุดผู้เผยพระวจนะเล็กอีก12เล่มซึ่งถูกรวมบรรจุไว้ในหนังสือมวนเล่มเดียวกันในพระธรรมเหล่านี้แต่ละเล่มคุณจะได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะบทกวีและนิมิตของพวกเขา ซึ่งถูกเรียบเรียงเพื่อแสดงถึงความหมาระดับจักรวาลของสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อิสราเอลการที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรื่องเศร้าของความล้มเหลวรวมถึงการพระถิ่นของพวกเขาให้กลายเป็นความหวังแห่งการรื้ฟื้นพวงประชาชาติถ้อยคําแห่งการตักเตือนและถ้อยคําแห่งความหวังจึงเป็นสารแฝดที่เราผู้เผยพระวจะนะสนใจเสมอและนั่นคือสารที่เรายังจําเป็นต้องได้ยินอยู่ในทุกวันนี้